Autonomy is an illusion.
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเงินเกมราคาถูกได้วันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift ROV PUBG Mobile HOK หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย
ปาดกะหลายโพด
วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ www.richmanshop.com กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
อืม
น่าเศร้าใจ
เอเวอร์ลินนี่ไม่โดนแตะเลยนะ
โอ้โหทำไมกูแหลกจังวะ บนป่ามาป่ามาวิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่ถอยกลับมาได้ปะถอยกลับมาได้ปะเดี๋ยวจับให้ เฮ้ยกลางกลางมากลางมากลางมา
ป่าถอยแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยถึงพอดี
สับได้อย่างนี้ก็ตีกันตาย
<laughs> สุดขอบเลย ฮึบ <laughs>
โอ้โดนอีกยังอุตส่าห์โดนอีกเอา
เออ รอดไหมรอดไหมฟาดทีหนึ่งฟาดอีกทีโอเค อ่ะ
ไม่แม่งจะโทร ตีไปก่อนอุ้ยเกือบโดนกูเกือบตาย ได้อยู่พอละ ตามได้แล้ว มา
บอสิกดบอสิ อันดึง
แล้วเป็นกูที่โดน
โอ้โหไม่ถึง
สวย
ไปขอบ
ไม่ถึงจับแม่งตรงนี้แหละ
ไปขอบฟ้า อืม แป๊บนึงนะ
หลังเข้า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 
ชักกระตุกเฮ้ย
อุ้ยสวย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอาบดไปโดดไกล มาแล้ว
อีกทีนึงโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมังกรได้ มีสมัยมีสมัยเล่นได้อยู่
เอาผมกลับมาแล้ว
เฮ้ยแต่แบบนี้จะลำบากอยู่นะโอ้แต่ได้อยู่
โอ้
เฮ้ยมาแล้วโอ้โหมาใจสู้ยังวะ
ไม่น่ากลับมาทีเฮ้ยสวยสวยสวย
อะไรวะนั่นน่ะ
โอ้โห เขาไม่มีล้างด้วยนะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะถ้าทำอย่างนั้นทำไงวะ
ไม่มีอะไรเลย
ทำไปทำ
เขาอาจจะดูคลิป TikTok เยอะเกินไป
สับ1-3เงี้ย
เออ
เดี๋ยวไปเอาล่างต่อเราแล้วกัน ขอบัว ลากให้หมดอันนี้ได้ทุบด้วย
เออ มันสี่อะเอาสาม
ไหวนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยมาแล้ววะ
เพราะว่าตะกี้ผมไปไม่ทันมันโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
อะไรวะนั่นน่ะ
อะไรวะน่ะ
อะไรวะนั่นน่ะ อะไรวะน่ะ
อะไรวะ
เฮ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนี่ มาแล้วมาแล้วอ้าวไม่มีด้วยโอเค
ชึบมา
งั้น
ลากโอ้โหแบ็คคิวโอ้โหเป้า ได้ได้พี่กลางมากลางมา
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
สวยอยู่สวยอยู่ อีกทีนึงโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 โอ้
ยก
ย ใจมึงได้วะ
ข้างขวาเพื่อแบบให้ไปโดนตัวแนวหลังหรืออะไรอย่างนี้ เอ้าแบ็คคิวไม่มี
โอ้ยสวยชิบหายแต่กูตายว่ะ
ไม่มี อีกตัวไหมก่อนสุดท้ายเปล่า
ได้ได้ ไปยิ้มให้เลย ฮัลโหลฮะ
ล็อกเอาโอ้ยมันหลบ
กูจะตาย โอ้ยโอ้กูติดแม่งเอ้ยกูติดแม่ง skill พอดี โอ้ยหลบสวย
ล็อกฮะ
โอ้ยดูสิกูขอร้องพวกอย่างงี้ นี่ก็แชมป์เนี่ยครับ
โอ้ ไม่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 กลับมากลับมาบูกลับมากลับมา
เออระวังระวังระวัง วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไปด้วย
เบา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 
ไม่ถึง
ไอ้เหี้ยเบา
ไปได้ไล่ได้อันตีมันจะหมดแล้วอันตีมันจะหมดแล้ว
ตัวไหนมาไหนเอาไปขังให้ขังให้กูขังให้กูขังให้กูแข็งมาก
รอให้แล้ว ไม่เตะมันให้ด้วยโอ้ช่วย
เตะอยู่เตะอยู่กูเตะเออ
โอ้
ปาไป เตะอยู่เตะอยู่
โอ้เหี้ยว้าว
มาเตะยีมาเตะยีไอ้ตัดมาดิไหนอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยล่างๆมันเยอะไปว่ะ
เดี๋ยวว่าใจเย็นได้ไหมผมขอ
มาเตอร์ย้วยว่ะ
หายใจแป๊บนึง
มาเตอร์ย้วยเหรอมึงมาเลย
แป๊บนึง มัน3 v 5 โอ้ยโอเค
มึงได้แค่นี้แหละมึงไปมากกว่านี้ไม่ได้มึงติดคือน้อง
อ้าว
โดดจับอย่างเดียวอะตอนนี้
ทำไม
ไปครับไปกันต่อ
ไป
ไปกันต่อครับผมข้าพเจ้ากลับมาแล้วครับ
โอ้โหคุยนานนะครับเนี่ยคุยนานนะครับเนี่ย
ครับ
นานนานอยู่นานอยู่
โหดาเลียส
คุยเยอะลองยังคนคุยนะครับ
เขาไปกันคนเดียว
ไม่ใช่อันนี้น้องจริงๆ
ครับนะครับ
อ๋อ
เออน้องอดีตคนคุยน้องอดีตคนคุย
มาแล้ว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 ไหนอยู่ไหนตัวไหนเก่งๆอ่ะ นี่เหรอตัวนี้เก่งๆเหรอตัวนี้เก่งๆเหรอ
น้องกด น้องกดพีน้องแบตีใส่ตัวเองเฉย
นี่เก่งเหรอ สวย ไปต่อไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุดตะโลให้ตะโลให้อย่าหยุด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 
อย่าอย่าหยุด
ดึงมา
อย่าหยุด
อย่าหยุดทำไมแข็งเหรอ
อ้าวเหี้ยแล้ว
จับมาจับมาเหรอจับมาเหรอไหนตัวไหนเกิด
เฮ้ย
เฮ้ยเลิก
อีกมาไหมตัวนึงไหนตัวไหนเกิดอีก
ยียี ยีตัวสุดท้ายเป็นยี
เงียบ
มาดิยีมาดิมันตีมาแล้วตีมาแล้วมาดิเคนายเหรอเป็นหมาไอ้สัตว์มาดิ
มาดิ ยีรออยู่
เอาดิ มาดิมาดิยีอันตีวิ่งออกจากบ้านทำไมไม่กลัวเหรอ
อ่ะตัวมาตัวมาอ้าวอันตีหมดแล้ว
ถอยเถอะเลือดเหลือแค่นั้นถอยเถอะขอร้องละ
มาดิยี
แคตเตอร์ควีนด้วย
เห็นข้างหลังไหมเห็นข้างหลังไหม
เห็นเห็นเห็น
เอาดิเอาดิ
จ๊ะอีโอ้โห
ปึ๊บนี่
แล้ว
นี่
นี่นี่นี่
มึง
เออค่าตัวร้อยเดียวค่าตัวมันจะ
ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนไอตัวนี้มึงไปไหนมึงไปไหนไม่ไป
บอกแล้ว
ค่าตัวมันจะยีร้อยเดียว
น้อยจัด
เฮ้ยยังเยอะกว่ารถถังอีกพี่ เอ้ยไม่ใช่ยังเยอะกว่าคีปปกติอยู่
ค่าตัวร้อยเดียวเท่ากับงานที่กูพากเลย โอ้โห
เอาแฟกมาเล่นไม่เอานะ
ขอบคุณโดเนทครับ5 เหลี่ยมยัดแค่ มุกความลับขอบคุณครับ โดเนทอะไรเยอะขนาดนั้นวะน่ะ ขอบคุณครับ
ความลับแบ่งเศษเงิน
สวยครับ
ไม่ตาย
$5.81
Jinzwaru ไม่ตายครับ
พี่น่ารักจังเลยค่ะ
เอ้ยไม่ใช่
โอ้ยผู้หญิงด้วยเหรอ
ปิกาบูตาย
น่ารักจริงปะครับ